ซานต้าซานต้ามาแล้วซานต้านะโอ้โห ซานต้าอ้วนมีคนเดียวนะที่เหลือผอม เนี่ยมาจากม.6 เอ้ยไม่ใช่ม.3 นะ ซานต้าเข้าเมืองฮะโอ้โห ขาวขาว บางคนขาวขาวหลุดแล้วฮะไม่ทันไรเลยฮะ โอ้ แจกหนมเลยครับพี่น้อง สุดยอดไหมล่ะ แจกหนมเลยครับพี่น้องโอ้โห โอ้สุดยอดเลย โอ้อีกคนนึงฮะไปทำม.5 แล้วนะ ไปทางม.5 แล้วนะ เดี๋ยวผมจะอัพโหลดให้หลังคริสต์มาสนะไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะติดสอบนะครับผม